สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของใครนั้นเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ พลังงานของคุณเป็นแบบไหน พลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้คือเหมือนกับ คุณมีความชัดเจนมากขึ้น คุณรู้ว่าคุณอยากที่จะทำอะไร คุณเริ่มมีการวางแผนอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเมตตา มีความใจดีนะคะ มีความเป็นแม่พระพ่อพระที่สูงมากเลย แล้วทำให้มีคนเนี่ยอยากที่จะมาทำความรู้จักคุณมาเป็นเพื่อนของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับ จริงๆแล้วคือภายในคุณอะ มีความรักสันโดษ มีความเป็น introvert นิดๆนะคะ อยากที่จะอยู่เงียบๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยตัวคุณงานคุณนะคะ ที่อาจจะต้องพบเจอผู้คนหรือทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยทำให้คุณก็อาจจะมีอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นบทบาทที่ เฮฮาสนุกสนาน สามารถที่จะ entertain เพื่อน entertain เพื่อนร่วมงานได้ จะเป็น feel นี้นะคะ ณ ตอนนี้ คุณก็มีเป้าหมายเนาะที่อยากที่จะเขาเรียกว่าเป้าหมายในชีวิตละกันที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ on the way อ่ะก็คือเดินทางเพื่อที่จะชนะอุปสรรค ต่างๆ แล้วก็ไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีคนทางไกลเนี่ยแหละนะคะ ที่เขาอาจจะเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณแล้วก็เข้ามา support ช่วยเหลือคุณ ก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่ ยังโสดนะคะ คนที่ยังโสดเนี่ยก็อาจจะ ได้พบ กับใครบางคนที่เขาอาจจะมาหยิบยื่นนะคะ ข้อเสนอ ให้กับคุณเป็นคนที่คุณทำงานด้วยก็ได้ ลองดูนะคะว่า คนที่คุณเคยทำงาน คนที่คุณไม่ได้เคยอ่ะก็คือเป็นคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานคุณอ่ะนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณทำงานร่วมกับคุณอ่ะลองดูนะคะ เขาอาจจะมาเสนอ offer อะไรบางอย่างบอกความรู้สึกในใจของเขานะคะ ให้กับคุณเนี่ยได้รับรู้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาขยายเรื่องความรักกันต่อเนาะ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นความรักที่แบบ อาจจะโรแมนติกมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยอาจจะพาคุณนะคะ ไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ มีแบบเหมือนกับไปโรแมนติก <laughs> ร่วมกับคุณค่ะ ตัวคุณน่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ ใจดีมากนะคะ ใจดีมาก ใจดีจริงๆนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนั่นแหละ อันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่า จุดบอดละกัน ทำให้แบบพอคนเห็นว่าคุณใจดีอ่ะ คุณอาจจะถูก คนที่เขาไม่ดีอ่ะ เอามาเอาเปรียบคุณก็ได้นะคะ ก็คือเห็นว่าคุณแบบชอบช่วยเหลือคน ใจดีมีน้ำใจอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะใช้จุดเนี้ยมาเอาเปรียบคุณได้นะคะ ซึ่ง คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ แบบเหมือนกับอาจจะต้องใจดีให้ทุกคนหรือมี limit นะคะ มี limit ในการช่วยเหลือผู้อื่นไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบ เดือดร้อนเพราะความใจดีของคุณก็ได้นะคะ คราวนี้ เราก็มาดูว่า สุขภาพของคุณจะเป็นยังไง ก็อาจจะต้องมีการไปตรวจอะไรเงี้ยสุขภาพประจำปีบ้างนะคะ เพื่อเช็คว่าภายในเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ลดความเครียดนะคะ โดยการแบบอาจจะนั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิแล้วก็ อยู่กับตัวเองในรูปแบบที่ไม่ได้แบบมานั่งคิดมากอะแต่ว่าทำจิตใจให้สงบปล่อยวางอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้หลักการสมาธิเนี่ยเข้ามาละกันเนาะ โดย ตัวคุณเองอะเดี๋ยวอาจจะได้มีการเหมือนกับไปงานแต่งก็ได้นะ หรือว่าอาจจะไป ปาร์ตี้นะคะ อาจจะมีได้ไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ไปเจอเพื่อนๆ ได้ไปเฉลิมฉลองสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ไปแบบ meeting ละกันกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะคะ ในอีกไม่นานนะคะ ดังนั้นก็คือเตรียมตัวสวยหล่อให้พร้อมนะ ถ้าคนโสดคุณอาจจะได้ไปเจอคนรักในที่ตรงนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณแบบรู้จักแหละเป็นคนที่ รู้จักไหมหรอ คือก็อาจจะเป็นคนที่แบบถ้าไม่ได้ทำงานร่วมกัน ก็จะเป็นคนที่อาจจะได้ทำงานร่วมกันในอนาคตก็ได้ เป็น partner กันนะคะ feel ประมาณนี้นะคะ ซึ่งในชีวิตคุณอะตัวคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอะในชีวิตคุณบอกเลยว่าคุณอะเป็นคนแกร่งมากๆนะคะ ชีวิตของคุณโดนมาหนักมากจริงๆเพื่อนๆ เจอมาสารพัดสิ่งนะ แต่คุณก็รอดมาได้อะด้วยความ คือแบบขนาดเจอมาสารพัดสิ่งอะคุณยังเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเลยค่ะ คือยังไม่ได้เปลี่ยนไปเลยอะนะคะ แต่อาจจะมีสติรอบคอบมากขึ้น มีความชัดเจนตรงไปตรงมาเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เหมือนกับ เหมือนกับเชื่อคนได้ง่ายๆและเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก่อนอาจจะแบบ เชื่อว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องใจดีกับคุณ แต่ว่าพอคุณได้เจอดาบปักอะเยอะ <laughs> หลายๆครั้งอะคุณก็ได้แบบเหมือนกับตื่นรู้อะว่า มันก็โลกเนี้ยมันก็ไม่ได้มีคนใจดีหมดทุกคนนะคะ คุณก็ต้องคัดกรองอะไรเงี้ยค่ะว่าคุณจะ เชื่อใจใครนะคะ หรือว่าจะช่วยเหลือใครอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าเนี่ยคุณอะ เดี๋ยวคือสิ่งที่ไม่ดีอะมันได้จบลงแล้ว ต่อจากเนี้ยมันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนนะคะคุณเก่งมากๆนะคะ คุณเก่งมากๆแล้วมันก็ผ่านไปแล้วนะคะ คราวนี้ในเรื่องของความรักอะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันต่อ ในเรื่องของความรักก็คือ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบเก่งมากๆนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วเขาก็ รู้สึกว่าเขาได้ แบบตัดสินใจแล้วอะว่าเขาอยากที่จะเข้ามานะคะ อยากที่จะเข้ามาเหมือนกับมาแบบขอคุณเป็นแฟนอะนะคะ อยากที่จะมาเป็นคนรักกับคุณอะไรเงี้ยนะคะ คือเขาอะเหมือนกับ ได้ตัดสินใจแล้ว เขาก็คิดอยู่นานนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้าในเรื่องของการทำงานอะก็คือเป็นระดับหัวหน้างาน คือมีความเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ คือมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับ ถ้าในเรื่องของการทำงานก็คือแบบเป็นแบบระดับหัวหน้ามีลูกน้องบริวารก็ได้นะคะ หรือแบบเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้อะที่เมย์บอกว่าคือมีความเป็นผู้ใหญ่อะเขาคิดมาดีแล้วว่าเขาอยากที่จะ เหมือนกับมาเป็นสุดที่รักของคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณอะคือคนที่ฟ้าส่งมาให้ <laughs> จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะส่งมาให้เขานะ เขาคิดแบบนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาอะแล้วเขาก็ อยากที่จะ แบบ มาบอกรักคุณมาเสนอ offer ให้คุณอะนะคะ เขามองเห็นคุณอะจากในโลกออนไลน์นะคะ หรือพวกคุณ จะ ได้สื่อสารกันก่อนผ่านทางแบบโซเชียลนะคะ ผ่านทางโซเชียลอะไรเงี้ย เขาก็มองดูคุณมาสักระยะแล้วนะคะ แล้วเขาก็แบบ คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากที่จะเข้ามา หานะคะ มา ขอเป็นแฟนนะคะ มาขอเป็นแฟน มาทำความรู้จักด้วยอะไรเงี้ย พอเขาว่าเห็นคุณแล้วเขาแบบคุณเป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียง นะคะ อย่างที่บอกแหละ เขาอาจจะเห็นคุณในโลกออนไลน์นะคะ ในสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ แล้วคุณดูเป็นเดอะสตาร์ คุณดูดีเนี่ย คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูเก่งมีเมตตานะคะ แล้วเขาลุ่มหลงคุณสุดๆเลยอะ เขาลุ่มหลงคุณสุดๆเลยนะคะ เขาอะ อยากที่ จะพาคุณอะ ไปด้วยกับเขานะ เขาอยากที่จะพาคุณไปด้วยกับเขาอะ เขาแบบ รู้ว่าคุณเองน่ะนะคะ อาจจะเหมือนกับ ถ้าคนที่คุณเข้ามาฟัง คุณอาจจะมี คนรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีคนรักอยู่แล้ว เขารู้สึกว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นมือที่สามก็ได้ หรือเขามองว่าคุณน่ะเหมือนกับ เพิ่งเจ็บจากความรักครั้งเก่ามา แล้วเขาก็เลยแบบว่าอยากที่จะพาคุณน่ะหนีไปจากความทุกข์เนี้ยนะคะ ไปมีความสุขกับเขาก็ได้นะคะ คือลองดูว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันเป็นแบบไหนเนาะ ว่ายังไง เพราะว่าเขาคิดอยู่นานเนาะ เขาคิดอยู่นาน ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วอะ เขามองว่าคุณมีคู่แล้วไง เขาก็เลยแบบลังเลว่าเขาจะมาบอกรักคุณ แบบ ได้ยังไงอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันจะเป็นรักสามเศร้าใช่ปะ แต่แบบถ้าคนที่แบบ ไม่ได้มีคู่โสดอะ เขาก็มองว่าคุณอะเหมือนเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ย แล้วเขาอยากที่จะมาเยียวยาคุณพาคุณหนีไปเงี้ย ตัวเขาอะ คิดหนักเขาเลยต้องแบบเหมือนต้องห้ามตัวเองเอาไว้ก่อนอะนะคะ เขาต้องห้ามตัวเองไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เขาได้คิดมาดีแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คุณคือคนที่เขาพยายามหาเหตุผลมากมายอะว่าแบบ ทำไมจะต้องมาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยก็เพราะว่าคุณอะเป็นคนดีไง แต่บางทีทำไมคนดีต้องมาเจอเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยอยากจะพาคุณหนีไปกับเขานะคะ ไปพักผ่อนร่วมกับเขา เขาอยากทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ คุณที่เข้ามาฟังเนี่ย คุณอะ เหมือนเป็นคนที่ไม่บอกอะคุณเป็นคนที่แกร่งมากๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีอะ มันจะจบ นะคะ อะไรที่ไม่ดีอะมันจะจบชีวิตคุณอะจะเป็นเหมือนไพ่ใบนี้ก็คือเป็น The Sun คือเหมือนกับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะพบเจอความส่องสว่างแสงสว่างเนี่ยนะคะ ชีวิต ที่เหนื่อยยากลำบากที่ผ่านมามันจะจบลงแล้วนะคะ ที่เหนื่อยยากลำบากชีวิตคุณคุณจะได้ขีดเขียนใหม่นะคะ เริ่มต้นขีดเขียนชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เริ่มต้นที่จะ ออกเดินทางนะคะ ในชีวิตในเรื่องของ การงานหรือว่าเรื่องของความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ จะบอกว่า ในอดีตที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นในเรื่องของ โชคชะตานะคะ ที่ทำให้คุณอาจจะเป็นเรื่องเวรกรรมก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณต้องเจ็บ ต้องทุกข์ ต้องเหนื่อยยากลำบาก แล้วรู้สึกว่าฉันสู้กับอะไรเนี่ยนะคะ ฉันต่อสู้กับอะไรนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะก็คือ ไม่หวั่น คุณก็เอาชนะมาจนได้ จนคุณแบบเพียบพร้อมอ่ะ คุณเพียบพร้อมในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของความอุดมทรัพย์ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ ในเรื่องของแบบ ความสุขที่คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วอะไม่อยากที่จะไปไขว่คว้าอะไรจากใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะจนคุณรู้ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข ให้ชีวิตคุณมั่นคงมากขึ้นนะคะ ดังนั้นอะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคุณเหมือนผ่านเรื่องราวแย่ๆไปแล้วต่อจากเนี้ย ชีวิตของคุณน่ะจะพบเจอแต่สิ่งที่ดี ชีวิตของคุณจะพบเจอแต่ความสดใสแล้วนะคะ เพราะว่าคุณ เจ็บมาหนักมากๆแล้ว เจ็บมาหนักมากๆแล้ว ตอนนี้คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็จะมีคนนะคะมาเสนอ offer ความรักให้คุณน่ะเขาอยากที่จะมาเป็นที่รัก กับคุณนะคะ เขาอยากที่จะมาเป็นที่รัก นะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาถ้าคนที่โสดนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่โสดเขาอาจจะต้องคิดหนักมากๆนะคะ เขาเห็นคุณในสื่อโซเชียลมาสักพักแล้วมองว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาเนาะ เนี่ยก็คือเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวแบบนี้เลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันเนาะ ที่ติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวเมย์นะคะ จะมีเปิดไพ่ต่อให้กับสมาชิกนะคะ ว่าคนนี้ที่ เข้ามาหาคุณเนี่ยคนนี้นะคะ ที่เข้ามาหาคุณอ่ะเขาจะเข้ามาหาคุณในช่วงไหนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะแล้วก็อาจจะมาขยายเพิ่มให้นิดนึงละกันนะคะสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกในช่องเมย์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ